พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ธรรมที่เป็นเอกในพระพุทธศาสนา คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทเป็นยอดแห่งธรรมทั้งหมด เปรียบเสมือนรอยเท้าช้าง รอยเท้าของสรรพสัตว์ทั้งปวงรวมลงในรอยเท้าช้าง เพราะว่า รอยเท้าช้างใหญ่กว่ารอยเท้าของสรรพสัตว์ทั้งปวง ฉะนั้นท่านผู้มีปรีชาญาณหรือท่านผู้มีปัญญาฉลาดรอบรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ที่เรียกว่านักปราชญ์ นักปราชญ์นั้นจะประกอบด้วยความไม่ประมาท และรักษาความไม่ประมาทนั้นไว้อย่างประเสริฐ เหมือนการรักษาสมบัติอันล้ำค่าของตนเองไว้ ดังสุภาษิตธรรมคำสอนที่ว่า อัปปมาทัญจะเมธาวี ทนังเศรษฐังวะ รักขติ แปลว่า ปราชญ์ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนทรัพย์อันประเสริฐสุดแล